มะระเนี่ยขาดบ่ได้เลยพี่น้องของมักของแซ่บนะพี่น้องขมแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องมองไปสุขุสุขนครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันในเราครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลนึกเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันยามเย็นยามแลงนะพี่น้องเนาะยามอากาศดีๆที่เก่าแล้วครับผม ดวงอาทิตย์ก็กำลังสิตกดินพี่น้องเนาะ อากาศดีดีครับวันนี้วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นนะครับผมข้างหลังครับผมบรรยากาศ ร้อยล้านวิวครับพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะโอ้ยสุดยอดเนาะ ขันเฮากินกับหยังมันก็แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้หนุ่มหน้ามลได้นี่ครับผม ไอ้ ยำตีนไก่พี่น้องพุ่นล่ะเบิ่งเอาเด้อพุ่นล่ะ ยำเล็บมือนางพี่น้องพุ่นล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย สีสันบ่ต้องพูดถึงพุ่นล่ะครับผม แซ่บแน่นอนมื้อนี้ อันนี้สิเป็นผักแกมพี่น้องหมักแตงครับพี่น้องมะละ มะละเนี่ยขาดบ่ได้เลยพี่น้องของมักของแซ่บนะพี่น้องขมแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง มามาพี่น้องมา มากินมาแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง คำแรกแหงมันจัดไปย่ำๆน้ำกันครับพี่น้องโอ้แล้วครับผม มาละพี่น้อง ของแท้เลยครับมะละ รสชาติเนี่ยนัวพี่น้องแซ่บ ขอบคุณนะครับผม มาพี่น้องมา บรรยากาศดีครับ หนุ่มหน้ามลขอขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาให้กำลังใจกันครับ ขันบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องก็คงสิบ่มีมื้อนี้แหละครับพี่น้อง คอยสนับสนุนกันอย่างดีเลยพี่น้องเนาะ แค่เห็นพ่อแม่พี่น้องเขามา รับชมเขามาคอมเมนต์ก็โอ้ยดีอกดีใจหลายพี่น้องเนาะ นัวพี่น้องเลย ผักใจ เดี๋ยวเราคนมักเนาะพี่น้องเนาะอาจจะขมแน่น้อยครับ เบิดเมี่ยงพี่น้องเลยสบาย คุณนะพี่น้อง เห็นบ่ แซ่บหลายพี่น้องเลย คุณนะครับผมคำนี้เพื่อพี่พี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเลย สองสามมือมานี่ครับฝนตกครับพี่น้องนี่นะ เย็นสบายเลย ตกใส่ผักใส่หญ้าโอ้งามพี่น้องเลย เบิดคำถือว่าพี่น้องสบาย มาเด้อพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง มากินมาแสบน้ำมันน้ำมันครับ ถาดบักใหญ่พี่น้องเลย จักสิเบิดบ่ครับ ยำเนี่ย สุดยอด มีแมวพี่น้อง ชื่อกัมมี่พี่น้องตัวนี้ กัมมี่รายงานตัวหน่อย ไปเลยพี่น้องเลย ยอดปักตูมซาอุพี่น้องโอ้ งาม กำลังปงเลยครับ ได้ฝน สมสมมั่นมั่นพี่น้องเลย ละพี่น้องผักใส่บ้านห้อง เข้ากันดีพี่น้องเลย พูดนะครับผม ตอนยังไงพี่น้อง ตอนยังไง เปรี้ยวหวาน น้ำยำพี่น้อง บรรยากาศดีสิ กินกับหยังกับแซ่บนะพี่น้องเนาะ ได้ยังมากินกับแซ่บตัวอย่างพี่น้องเลย ฝากเข้ามาแวะเวียนทักทายกันเด้อพี่น้องเนี่ย คอมเมนต์ไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มหน้ามลได้กลับไปหาครับพี่น้อง สิกลับไปตอบทุกข้อความครับพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง อืม ว่าสิเบิดหรือบ่เบิดพี่น้องเนี่ย หลายคักถาดใหญ่ๆพี่น้องกินผู้เดียวบ่เบิดเลยครับ ผู้เดียวพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถาดใหญ่พอ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องฝากกดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลในเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มหน้ามลขอเป็นกำลังใจสุขูสุขคนครับพี่น้อง ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ ช่องผ่านเร็วๆครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ